สวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สู่คนครับ <laughs> มาพี่น้องมามื้อนี้สิพามาลวกบักหอย นี่ ปาดถั่ว นี่ตัวใหญ่ๆงามๆพี่น้อง เบิ่งติล่ะ บักหอยมาแต่ อุบล แต่สันเขื่อนอุบลเนาะพี่น้อง
เพื่อรถคันอ่ะ
พุ่นน่ะ โอ้ย ลวกแค่ น้ำลวกผักโลด น้ำลวกผักเลยพี่น้องลวกข่า ใส่ เป็นบักหอย บักหอยจูบใหญ่เด้นี่ หอยขม เอ้อ โอ้ย <laughs> เป็นบักหอยจูบใหญ่ ลวกกินกับแจ่ว แซ่บๆ กินเบิดบ่น้อนี่ หลายอยู่เด้
รอก่อนก็ได้ หมดเลย
คันเบิด ตาอ่อนซ้อนอีหลี พี่น้อง หอย เอา หาจะเข้าพี่น้อง สิได้จิ้มกันกินแซ่บๆ ใส่เกลือลงไปจักหน่อยเด้อพี่น้อง ใส่หยังอีก
เกลือ
ใส่เกลือใส่แต่เกลือบ่ ใส่แต่เกลือก็แซ่บแล้ว หอย ใส่ใบเตยมันหอม ต้มลวกกับกินกับแจ่วแซ่บๆนะพี่น้อง ตำแจ่วแล้วก่อนพี่น้อง
อะไร สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย ไปไหน
ใส่หยัง ใส่หยังลงไปแล้ว
ไม่จะไปอ่ะ
น้ำตาล
น้ำตาลน้ำปลาผงชูรส
น้ำปลา ยังบ่ใส่ผงชูรส
ฮะ
เปรี้ยวบ่ล่ะมันเปรี้ยวบ่ล่ะ
คุยกันทั้งวัน มึงนี่มันเห่อหน้าจริง
หืม รู้
มันปลิวบ่ ลมมันพัด อ๋อ แซ่บแท้ละบัดนี้ น้ำจิ้มบักหอย หอยจุ๊บ จุ๊บแนวใดเสียงจุ๊บ จิ้มแซ่บๆเลยพี่น้องเด้อ น้ำจิ้มหอยจูบ ผักใส่นำมานี่
เป็นไง
จังหอม
ระวังนิดเดียว
เป็นผักชีมาจากนิวซีแลนด์นะพี่น้อง ผักชี
สวยหน่อยเดียว
เดี๋ยวเบิ่งบักหอยเฮา เดี๋ยวเบิ่งบักหอยก่อน พี่น้องเบิ่งบักหอยก่อน หอยน้ำกำลังเดือด ต้มลวกแจ่ว กินเบิดเปลือกนี่เป็นไงวะ หาถ้วยบ่ เอาตักใส่โลดจังซี่
แล้วเรามีไม้จิ้มฟันไหมอะ
มีแต่ไม้ไผ่ <laughs> พี่น้องมา มา มา
เราต้องนั่งเหลา
นี่ น้ำจิ้มหอยแซ่บๆ สุกแล้วบ่ เปลือกคันออกยัง แง่มึงเปลือก ออกบ่เบิด อีกจักหน่อย ปิดฝาไว้ <laughs> บ่มีฝาบ่
ได้ไง ฝาข้างหลังอะ เอาปิดสักอัน
เหลือเมนูสุดท้ายบ่ จิ้มเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> หวานสุกบ่ พอดีบ่ โอ้ พอดี สุกแล้ว เอาเร็วเลย
ไม่ เขาให้
เอาตักแล้วบาดนี้พี่น้อง ตักแล้ว สุดยอด สุดยอดเลย ควันหุยๆ ตกก็มี <laughs> ไม่ตกหน่วยใหญ่แท้ล่ะ บ่เคยเห็นหน่วยใหญ่ปานนี้ โอ้ ฮ้อนมือแล้วบ่ ก็หน่วยใหญ่คัก
น้ำเนี่ยกินแซ่บ
นี่ฮะ อ่ะ เสิร์ฟขึ้นโต๊ะ มา ลองมึงเด้อพี่น้อง นี่ละ อื้อหือ โคตรหอย เรียบร้อยครับพี่น้อง
ตักหอย
ต้มบักหอย ลวกกินกับแจ่ว แซ่บๆเลยนี่
อ๋อ นั้นตัวอ่อน อันเนี้ย
ผักแกล้มเฮา ผักแกล้ม ดอกข่าสด แล้วก็มีอีกอันนึง นี่พี่น้อง อีกอันนึง น้ำมะตูมตา ตาหยังวะ ตาหยังดีเนาะพี่น้อง ตั้งชื่อมาเลย <laughs> ของแท้เลยนี่พี่น้อง โอ้ กินกับต้มหอย แจ่ว แซ่บๆ พี่น้อง จวด